ว้ารถหยังขึ้นมากว้างแท้เนาะวันนี้เนาะลองมึงดูไปได้ยังคนนี่
โอ้ เหยียดขาได้เป็นต้นอีก
แสได้จะคนแล้วสองคนแล้วบ่มาดูมาดู มาคนที่สาม โอ้กว้างดีนะวะ บอกก็นุ่มทำได้ก็กว้าง มามาครับมามามา โอ้กว้างหลายพุ่นนะ บอกก็นุ่มสะดวกสบาย เดี๋ยวดูในคลิปนะ
อีซูซุ MU-X กว้างขวางใหญ่แน่นอน นั่งได้เยอะ
โยโย่ ข้างใน กว้างสบาย ไปได้หลายๆคน